สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับพันบาทพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอาก็ได้เห็นมากองไว้ที่
น้องของตาดิ
เดี๋ยวห้องตานี่บ่าวเขียดพี่น้อง เนี่ยบ่าวเขียด
แม่
เห็ดกอ อ๋อได้จุ่มเอา พี่น้องเอาก็ได้มาสองดอก เอามันมันก่อน ครับ ตามตามเบิ่งน้ำกันนะครับ บรรยากาศเศร้าๆอากาศดีๆพี่น้องมื้อนี้อากาศดีคักนะครับ ฝนลิ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลย
อยากจะออกบ้าน
<laughs> เพียงแต่อยู่บ้านมันดิ ไปนะครับไปติดตามน้องกันพี่น้องนะครับ ที่มันเต็มตาบ่มื้อนี้ เปลี่ยนเป็นกระตาใหญ่มากนะครับ เพื่อดอกเถาพี่น้อง กินหน่อยทีไรกันใหญ่ไปก่อนบ่บ่เข็ด เห็ดกอครับพี่น้อง ถือฝนดอกน้อยนะครับ ขาผุ เห็ดกออีกดอกหนึ่งนะครับ หืม
โงกเลี้ยงครับ หนึ่งจุ่ม
บ้า
สวยๆ
หัวเหลืองงามเด้อล่ะ มีจุ่มเดียว
เมียน
ละโงกขาวพี่น้อง ละโงกเหลืองนะครับ เกิดลึกพี่น้องนะครับบ่อปอกขา ซองดอกครับ เกิดปานเห็ดปวกเลยครับ เห็ดผึ้งนกยุงนะครับ เห็ดผึ้งนกยุงครับ เห็ดกอครับ น้ำขังพี่น้อง ดอกเดียวครับ ก็อีกดอกหนึงพี่น้อง อู้สองดอกว่าเก็ด งามๆเลย นะมาดอก
โอ้มีดอกหน่อยจัง
ดอกนี้ นี่สองดอก
มีดอกหน่อยมัน
อืมมันจะเกิดอีกวะ
ว้างามนะว่ะ
อ่ะแดงจะครึ่งวะ มีเขาวะนะต้องคือบ่เขาแท้
โอ้ยเล็กแปร
<laughs> นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามครับ
ดอกน้อยอีกสองดอกเห็นบ่ น้อยสำเร็จ เอาดอกเดียวพอละ น้อยหนึ่งจงไว้
จงไว้
เห็ดก่อดอกหนึ่งนะครับ ดอกงามเลยพี่น้อง
อยู่ในขี้ดิน
โอ้สองดอก เห็ดก่อพี่น้อง ดอกหนึ่งแมงกิน ยังไม่ทันได้โพสเดี๋ยว
กินหมดเลยเลย โอ้เชี่ย
อ๋อ นั่นดอกหน่อยเนาะ นี่ครับบอกเขียด
เนี่ยนี่เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว
ดอกเขาบ่เห็นคนมาไต่บ่เห็น
มีดอกน้อยหน่อย
แล้วกำลังแสบ น้ำแสบดี ก็พี่น้องนะครับ เห็ดแดงหาง่าย ดอกเดียวมั้ง อุ้มก็
ผมบอกใหญ่มีดอกเดียว
อืม น่าเรียกพี่น้อง
โอ้ยางงาม ว่ามันเห็ดก่อป่ะ
อืม น่าเรียกเกิดในดงนะครับ
ดอกกีมัน
สองดอก โอ้สมเห็ดก่อเลยนะ
งาม
เนาะ ถึกฝนพี่น้อง มาเมื่อวานนี่ก็ที่พอดี เละบ่
โอ้บ่เละว่ะ
เห็นบ่บ่เละเอาไป
แต่ว่า ก็จะขี่รถฮอดเละ
อืม ค่อยผีเสื้อก็ได้
ดอกนี้ ค่อยงาม
นี่ดอกเดียว เกิดอยู่โพดปวกพี่น้อง
เชื่อ
สายพันธุ์วัดพ่อเห็นยัง
เพิ่งนกหง
พัด พันวัดพี่น้อง
มันผู้เดียวอ่ะ
เอาซื้อเห็ดเนาะ
มาเที่ยววะ
เอาซื้อเห็ดเลย
<laughs>
ไปกิน
โอ้เห็ดผึ้งนกยูงดอกงาม ดอกใหญ่นะครับ ถึงฝนก็ยังบ่ทันโซะ
งามงาม
อืมงามพอดี ไปลุยต่อ ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่ขี่รถเอา
เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดกอนะครับ ดอกน้อยไหม นี่ ดอกน้อยๆทำไมเห็ดน้ำหมากพี่น้อง
ขี่รถหาพ่อมมืดไหลปะ ต้องเห็ดก็ดอกคนใหญ่เลย
เออ ดอกน้อย เอา
ดอกใหญ่ไหล
เก็บ เก็บไว้แต่ดอกเนี่ย
ว้า
เนี่ยไหม
มันสายเก็บแล้วแต่
เก็บเลย
<laughs> เห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง มีสองดอก เห็ดผึ้งนกยูง สองดอก ดอกนี้ดอกใหญ่เยอะ นี่ครับ
ต้องหาต้องย่างดอกขี่รถเหยียบรถไปนั่นเนี่ย
อ๋อพี่น้องฟันพันมาปล่อยปวกฟัน โอ้ ดอกนี้ดอกงามอยู่ เห็ดปวกฟันนะครับ หัวแหลมก็มีตัวนี้ นี่
โอ้โหอยู่ลึกตัว
เลิกบ่
ลึกแล้วครับ
มีเหลี่ยมใหญ่บ่
บัว
นี่พี่น้องนะครับก็ได้เกือบสุดอยู่นะครับ แต่กินแซ่บแล้ว เห็ดปวกฟัน เห็ดปวกฟัน นี่ลองนึงจิ้มสองดอกนี้กัน หมูหน่อยไหม โอ้ <laughs> จิ้มได้จิ้มหัว
ตาย
ขาวยางเงาเลยไหม นี่พี่น้องป้าดเงาครับ โอ้โห จิ้มแห้งได้ท่าน
ฮ่า
นี่ครับ
สวยสวย
เห็ดนาแหล่นาแหล่ใหญ่พี่น้อง พูดดอกผู้ดีเนาะ
แมน
ผึ่งนกยุงพี่น้อง นะครับดอกงามๆ
สงสารยางว่านี่ก็เห็นเลยครับ
ฮะ ไอ้เพิ่งได้ไม่เห็นกว่า ขึ้นลา
ขึ้นละ
ขึ้นลาเห็ดเห็ดแดง
นี่บ่
อืมผู้นี้ก็ ต้องพูดกับแม่น ผึ่งนกยุงกันเนี่ย
ยางงามป่ะ
อ๋อดอกนี้ก็ได้วะ
เอ้า
คนละดอกอยู่เด้
สองดอก
ผู้ใดเรียกของยา
โอ้ เอาไปที่นี่ เอาเอา
ว้าว
หัวรุด แล้วติ่งแห้งไว้เลยหัวรุดเห็ดผึ้งนกยูง ไปเบิ่งบ่าวเขียกัน เห็ดระโงกครับ
อันนี้เป็นอย่างมันนะ
ไหน โมเมนโมเมนเห็ดระโงกครับ พาเบิ่งพา มาเบิ่ง
แม่นซะละโอ้แข็งปกเลย บ่แม่น
โมเมน
บ่แม่น
อ๋อหัวตีนใหญ่พอด
เห็ดละโงกเหลืองนี่ของแท้
ครับระโงกเหลือง อีก หมูหน่อยพุ่นนะ
ดีดีอยู่นี่ก็เป็นหมู่อยู่
อย่างพันวัด สองใคร
เก็บแบบเป็นเปลี่ยนเลยมื้อนี้
ผลกระลิ้นใส่
ผลลิน
มีดอกหนึ่งมุดดินกำลังโผล่ขึ้นมาอยู่ โอ้ เกี่ยวขึ้นมาน้ำเฉย ไปพี่น้องเดี๋ยวสามดอกนะครับให้เบ้าคิดเก็บไป ผึ่งนกยุงนะครับดอกงามเจ้าพี่น้อง นี่ครับ งกเหลืองสามดอกเหลืองงามพี่น้อง ว้าตาดีเท่าวะ
กินมันก่อนดอก
พันว่าตาดีพี่น้องนี่
แค่พันเลย
อืม
ย่างไปยังไง
ข้างพี่เป็น เห็ดผึ่งนกยุงอีกครับปาดเครื่องตาเหรอมึงดู อืมเอาเอาย่อเดียวนึง
เอาทุกเห็ดเนาะพานเนาะ
นกยุงแดง
แล้วก็
เห็ดเห็ดผึ่งนกยุงดอกน้อยก่อนเตี้ย
นี่ดอกนึง
ดอกใหญ่ อ๋อ
บู๊ขา
ไปลงเด้อ
เปลี่ยนซอง
ดอกต่อไปหาเรื่อยๆ ปาด ดอกงามครับเอาพี่น้องตาบอเขียแล้วเนี่ย
พอดอกใหญ่ละ
ปาดผึ่งนกยุงงามเนาะปลานี่เนาะ
เนี่ย อ่า
นี่
ปลาปัญญีลับ
สองดอก
ไป เนาะ ไปรอไปเรื่อยๆเนาะ
เนี่ยทีละดอกสองดอกเนี่ย
สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยุงนะครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้งามงามนี่
เจ็ดแปด
พวกนี้กับฟาด เอาเก็บนี่กัน
อ้าวลืมมีดเอามีดก่อน
<laughs> ครับ ผึ้งนกยูงพี่น้อง วายุเขายำปลาคักแท้ดิ
เรือให้เห็นได้ไหมเขาเห็นยัง
อ๋อ
ดอกน้อยก็มี
เอาพี่โอ้พี่เหยียบเลย
อืมพี่ไป
มา นกยูงครับ
เหยียบเลยสัตว์
เห็นแล้ว พอไปดอก
ปาดบ่เขียดฟอดอกงาม เป็นมูเลยพี่น้อง อ้อมขางอ้อมเอวเลยไปเลย
หัวแต่พ่อ เขาย่ำหาเห็ดผึ้ง <laughs> นกยูง
แปลนลิ้นเลยวะ
สามดอก
<laughs> นี่ คุณอีกดอกหน่อย สองดอกนะครับ ดอกน้อย นี่ดอกใหญ่
ได้ละหมูหนึ่ง
มาแล้วเลย เห็ดละโงกจูมพี่น้อง เอ้ยพวกมันจูมนะครับ บาน พ่อกระทืน ไปเดี๋ยวไปเบิ้งคุณอีก จูมหนึ่งนะครับ จูมหนึ่งครับ ดอกบานพี่น้อง เห็ดก้ออีกแล้วนะครับ เห็ดก้อสองดอกครับ งามงาม เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกงาม ถ้าพี่เป็นดอกหน่อยพี่น้อง กำลังเกิดเลย พี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลย กำลังเกิดพี่น้อง อีกดอกนึงนะฮะ อีกดอกนึงครับ ระโงกดงพี่น้อง นี่ครับ จุ่มเห็ดระโงก เบ้าเขตพี่น้อง
จุ่มเดียว
โคโล <laughs> เยี่ยม นี่ว่า หาเป็นใครกำลังขึ้นมาจากดินเลย ปาดพันบาทพี่น้อง แดงงามเถอะ
เอาดอกหน่อยก่อน
สองดอก
นี่ นี่
แดงเด้อ เนาะแดงงามเลยนี่เกิดในห่ม เอา เอาพี่น้องนะครับพาเบิ่งเห็ดระโงกเหลือง
บานไปแล้ว
เสียดายเนาะบานหมดแล้ว ปาดขาอย่างเดียวเลย นะครับ
หักเลยอยู่
ขาสีเหลือง ไปทางระโงกดง
โอ้
ออกจุ่ม ไปทางระโงกดงมากกว่านะ
แม่น
อืม
ขึ้นให้ดง
ใครเราเราบานเก็บง่าย <laughs> พี่ครับ อยากไปดูว่าเก็บ
โอ้คือเกิดหกเลยเนาะ
<laughs>
เป็นแถวเลยนะ
เนาะ จะได้เดี๋ยวพ่อย่ำบาน
อุ้ยเอาได้บ่ได้เนี่ย
ได้บ่
ได้ได้ เอาเบิด
บ่ได้ก็บ่เอา <laughs> ไป ต้องอยากโซ่ฝนจังน้อยเนาะ
ฝนทำมัน
อืม นะครับ ถอนได้เลยพี่น้อง
ยังอยู่ใต้ใบไม้อยู่
สามดอกสุดท้าย ไปดูน้ำกันต่อครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง ดอกบาน <laughs> ครับบอกดอกบานบางใหญ่ นี่พี่น้อง ดอกใหญ่นะครับ ใครเห็นแล้วงูขาวพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่งครับ ใช่ละ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆจ้ะ ครับ ผึ้งนกยูงบ่อเขียด สองดอก มีดอกหนึ่งนะครับ นี่กำลังเป็นจีพี่น้อง
ยังโดนมาเรื่อย
พอเรืออยู่ดิ เดี๋ยวไม่เขียนเบิ่งด้วยจีกำลังแซ่บนี่ เตียงมันจั่วพี่น้อง
เอาไปเลย
ผึ้งนกยูงครับ มองละดอกพี่น้อง นะ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง โอ้มีสองดอกครับ นี่ อ๋อ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง นี่ครับ หักเอาเลยนะครับ อีกสองดอกพี่น้อง ไป อีกดอกหนึ่งครับ โอ้เห็ดละโงกฝ้ายคนพี่น้อง นี่ ครับ นี่ ดอกบานบักใหญ่ นี่ครับ ดอกบานพี่น้อง บอกเขียดเอาดอกไม้ก่อนดอกไม้ก่อนเหยียบ
มาเป็นแถวเลย
ตั้งสาบลาบเลยพี่น้อง
เสียไหม
เขายำหานี่เนาะนี่กันนะ ยำไหลแหลกอีเหลี่ยอยู่พี่น้อง
เขาจงไว้สิกับใครอยู่
เนาะ
เขาบ่จงไงเขา
อุ่นดอกอุ่นแห้งงาม
หักซะละ อ๋อได้กำหนึ่งอยู่เลย
มาเดี๋ยวได้จุ่มหนึ่ง ปาด
เป็นต้อง
ลงยุงพี่น้อง
ดอกบาน ตัดตรงสูง โอ้งามอยู่
งามบ่
งามอยู่
ว้า แดงจริง
หลีได้ปะ
อืมดีดีเป็นยัง หาแม่พันวัดบุฟอร์มเขาเรียกว่าหา
พัดบานเอาแต่เห็นแล้วโว้
เดี๋ยวตาดีแต่เห็นละงูกันบ่ นี่ครับ ได้กันทุกคนอยู่ เห็ดละงูเหลืองพี่น้องพี่โอ้ดอกเท่าจุ่มมันเกิด นี่ครับ
ยำ แหลกคักแหลกเนี่ย
ไข่น้อย เหลืองกับบาน บานจุ่มมันเกิด
ถึกแดด ทีจางเบิด
ถึกแดดเปลี่ยนสีได้ดิ
ถึกแดดเลย
ดอกบานพี่น้อง นะครับนั่งดอกแข็งดีอยู่ ฮัด จุ่มเหมือนเกิดเลยพี่น้อง ห้าดอกนะครับ เห็ดผึ้งนกยุงพี่น้อง นี่ครับ มีอีกดอกหนึ่งครับ เป็นดอก นุ่มๆอยู่นะครับพี่ เห็ดผึ้งนกยุงขายาวพี่น้อง นะครับ ดอกน้อยๆขายาวๆ นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ข้าจะหาทางอยู่แล้วไม่ได้เบิ่งอย่างเดียว
มาพี่น้องนะครับ
ปวก
พันบัตรมานี่ปวกอีกแล้วโอ้
อ๋อดอกจูมมันไหม
หักภาษีด้วยนะ โอ้หอนขาใหญ่จิ้มเลยครับ
Yes. อืม
เอามืออื่นดิ <laughs> ขากันสั่นเนี่ยโอ้เอาสุดเยอะนี่นะครับ เอา เอ้
พันบาทมันเห็ดแต่เห็ดปวกว่ะ
บ่สุดราคา
เลือกเติบ กินเบิ้งน้ำบาเกียด
ไม่ต้องกิน
ขาปูละ
อ๋อ
เห็ดปวกฟัน จะสีวอกฟัน <laughs>
ขาปูละ
เอาเที่ยว หักภาษีหักภาษีหักภาษี
เนี่ย
<laughs> คุณน่ะ เอาไปกินน้ำบาเฮ็ด ดอกแหลม
ขาดื้อขนาดนี้ ตัดอย่างเดียว
อืม มันมีน้ำกิมนะ
เออหักด้วย
อืม มา นั่งรออีกด้วยห้าปล่อยจังมัว เอาละครับผู้พี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วพี่น้องนะครับ มาเบิ่งผลงานของเฮากันมื้อนี้นะครับ เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดระโงกบานนะครับโอ้เหลี่ยมตาบ่ <laughs> เหลี่ยมตาพี่น้อง นะครับเห็ดระโงกบาน โงกจูมนะครับเห็ดผึ้งนกยูงกำลังเกิดพี่น้อง นะครับอันนี้นี่กระตาของผมนะครับ
ทั้งทีมันยังหลงอยู่
กระตาพันบาทพี่น้อง นี่เห็ดปวก เห็ดปวกฟ้านนะครับได้สองหมูโอ้ยบานของหมูเบิ่ง คุณ เต็มกระตามากอก นะครับมาเบิ่งกระตาเห็ดงามบ่อเขียดนะครับ นี่ เห็ดผึ้งนกยูง งามเหมือนกัน บ่เขียดเรื่องเห็ดวะ
ไม่ค่อยมีเห็ดบานน้องเขาเลย
เงี้ยเลย นะครับ ได้กันทุกคนพี่น้องนะครับได้พุรตาละตา นะครับเอาพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับจังไดครับ ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งไว้คือเก่าพี่น้องนะครับ คลิปหน้าเบ้าเกตกับบ่ได้มา พันวัดมาบ่
บอลู
พันวัดกับดูกัน เอาละครับนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไป ทางยาวไกลเลยห้อง ไกลเติบ
สุยฮอดบ้านบ่ายสองโมงนี่
<laughs> หมดเลย
เป็นยังไงนี่
ไปนางมาเลาะมาทัวมันหยุดแล้ว
มาทัวร์เดี๋ยวตัวโคก
มันหยุด